สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมตู้ คอลัมน์นะครับ นี่ คอลัมน์2ดอก 4 นิ้วเนี่ยเป็นรุ่น 204 TD 204 นะครับ X Mu Professional Sound ไม้อัดแท้ตะแกรงปั๊ม ฟิลเตอร์โรงงานครับตัวนี้ครับนี่ไม้อัดแท้คุณภาพนะครับ ราคาที่ใบละนะครับ ตู้พร้อมดอกนะฮะรุ่น 204 นะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานหู ลูกยางกันกลิ้ง 4 ตัว แล้วก็เบ้าเสียบนะครับนี่ เบ้าเสียบเรียบร้อยครับตัวนี้ชุดนี้ครับนี่ ตะแกรงปั๊มโรงงาน ฟิลเตอร์นี่ไม้อัดแท้ เพชรข้างหลังครับนี่ ครับ ราคาที่ใบละ 999 บาทนะวันนี้อัปเดตวันนี้ 21 กันยายนที่อุบลราชธานีครับวันนี้บรรยากาศช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับนี่ครับคอลัมน์ นะฮะ4คอลัมน์204 ตู้พร้อมดอก ราคาที่ใบละ 999 บาท พร้อมดอกพร้อมใช้งานนี่ครับนี่สวยๆครับนี่ครับนี่ เนี่ยเอาฟังเสียงครับฟังเสียงอีกหนึ่งรอบครับวันนี้ 999 บาทนะครับ ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานนะวันนี้ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับคอลัมน์รุ่น 204 4 นิ้ว 2 ดอก ไม้อัดแท้ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานเบ้าเสียบ ลูกยางกันกลิ้ง 4 ตัวเพจข้างหลังนะวันนี้ตะแกรงปั๊มสวยๆวันนี้ฝากด้วยกันแล้วกันนะราคาอยู่ที่ใบละ 999 บาท โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงครับส่งมอบ เพลงเพราะๆผ่าน คอลัมน์ 204 นะวันนี้ เสียง folk song ดนตรีเพราะๆครับ ฟังสบายสบายสไตล์คลาสสิก ฟังสบายสไตล์ทีเด็ดเมืองอุบลนะฮะกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีนะวันนี้ X Mu Professional Sound ลำโพงคอลัมน์ 204 4 นิ้ว 2 ดอกนะตัวนี้สวยๆวันนี้ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะโปรดีทีเด็ดนะ 0856313001 092 756 6497 นะ 204 คอลัมน์ 4 นิ้ว 2 ดอก พร้อมใช้งานไม้อัดแท้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานเบ้าเสียบ ลูกยางกันกลิ้งทั้งหมด 4 ตัวแล้วก็เพจข้างหลังนะฮะ 999 บาทขอบคุณครับ สวัสดีครับ